เธอ วันนี้ฉันมีเรื่องเล่า แต่ฉันขออยู่ท่านี้เนอะ เพราะว่าฉันนั่งเก้าอี้บ่ไหว ขามันหย่อนไง แล้วฉันยืนวันค่ำ ฉันเยียะก๋าน ฉันจะอู้ท่าเนี้ย ขอสุมาเต๊อะ มันอาจจะบ่ค่อยสุภาพไปหน่อย เรื่องเล่าอันนี้นะ มันเป๋นเรื่องของกู้ผัวเมีย เอาแบบลัดเลย กู้ผัวเมียก็หมายความว่าแต่งงานกั๋น อยู่กิ๋นกั๋นตี้เมืองนอกนี่อยู่ละ เรียบร้อยละ เฮาบ่ต้องอู้เถิงต๋อนเริ่มต้น ทีนี้เวลาตี้มีวาเคชั่น หรือว่าวันหยุดยาวของทุกปี๋นี่เนาะ ก็สองคนผัวเมียเนี่ยก็จะปิ๊กไปแอ่วเมืองไทยเถอะ ไปใช้ชีวิตลั้นลาเมืองไทย เพราะว่ามันสบาย บ้านเฮาอะมันตึงม่วนเนี่ยกะ แม่ญิงก็จะได้ไปหาญาติปี้น้องเนาะ ป้อจายก็จะได้ไปพบเพื่อนฝรั่ง แล้วก็ไปแอ่วบาร์ ไปดื่ม ไปดริงก์หยังพ่องเนี่ยกะ ก็หื้ออิสระแก่กั๋น โดยตี้คือมันบ่ใจ้ว่าอันไปนอนไปค้างไปหายไปไหนอะ มันบ่ใจ้อั้น ป้อจายออกไปแอ่วคนเดียว ก็เดี๋ยวก็ปิ๊กมา ก็อยู่บ้านตวยกั๋น ก็นอนตวยกั๋น หันกั๋นอยู่นี่นะ มันเป๋นอย่างอี้มาหลายปี๋เถอะ มันก็บ่มีหยังผิดสังเกต แต่ว่าอยู่มาครั้งล่าสุดเนี่ย ทริปล่าสุดตี้ปิ๊กไปเมืองไทยตวยกั๋นเนี่ยเถอะ ก็ไปหลายติ๊ดอยู่เนาะ สองสามติ๊ด ไปแอ่วไปกิ๋นก็นั่งอยู่ตวยกั๋นนะ ส่วนใหญ่ก็คือแอ่วตวยกั๋น กิ๋นข้าวตวยกั๋น จะมีน้อยแค่ครั้งสองครั้งเต้าอั้นเนาะ ตี้ป้อจายแบบว่าไปแอ่วบาร์ แม่ญิงก็ ดึกละ บ่ใค่ไป อั้นก็เดี๋ยวฉันถ้าอยู่เนี่ย ถ้าอยู่โรงแรมเนี่ย ป้อจายไปกิ๋นนั่งดื่มกิ๋นกับเปื้อนเสร็จก็ปิ๊กมาเหมือนเดิม บ่มีหยังเยียะ เสร็จแล้วพอปิ๊กมาตี้ต่างประเทศเถอะ ปิ๊กมาตี้บ้านตี้ต่างประเทศนะ อยู่ดีๆ ป้อจายก็อู้ขึ้นมาว่า เธอ มานี่ก่อน วันนี้เฮาอันมีเรื่องจะอู้กั๋น เดี๋ยว แม่ญิงก็ว่า เออ อะหยังกะ ฉันลืมหยังไว้เมืองไทยกา ไอ้เนาะ บ่มีหยัง บ่ใจ้เรื่องลืมบ่ลืมหยัง มานี่ มานี่ มานี่ก่อน มานั่งนี่ก่อน มาอู้กั๋นดีๆ แม่ญิงก็มานั่ง แล้วป้อจายก็อู้หน้าซื่อต๋าใสอะเถอะว่า ฉันขอหย่า เพราะว่าอัน เหตุผลก็คือต๋อนตี้เฮาไปแอ่วไทยตวยกั๋นนะ ฉันไปปะแม่ญิงไทย ไปปะแม่ญิงไทยคนใหม่ หนุ่มเหลือเธอ แล้วก็อู้กั๋นฮู้เรื่องเหลือเธอ อี้หว่า <laughs> อู้กั๋นฮู้เรื่องเหลือเธอ อี้ตวยเธอ ฉันกึ๊ดว่าฉันเนี่ยฮักเขา เมา ชอบแม่ญิงคนนี้มาก ใค่ได้ ฉันขอหย่า ฉันจะไปแต่งงานกับคนใหม่นี่ อี้หว่า เศร้าก่อ อยู่ตวยกั๋นมาก็หลายปี๋ แต่ว่าเรื่องนี้นะ เฮาเล่าเอามอกมันเป๋นข้อมูลพื้นฐานนี่ก็เอาละ ส่วนเปิ้นจะหย่าบ่หย่ากั๋นแต๊บ่แต๊อย่างใดเนี่ย มันบ่ใจ้เรื่องง่ายๆ เธอ เมืองนอกอะ กว่าจะหย่ากั๋นได้นี่นะ ซ้ำถ้าสมมติว่าแม่ญิงเนี่ยภาษาแข็งแรง แล้วแม่ญิงทำงาน มีก๋านแชร์รายได้กั๋น ก็คือฮ่วมกั๋นฮิหาอี้นะ ก๋านหย่าเนี่ย ถ้าแม่ญิงบ่ยินยอมนะ ป้อจายต้องไปฟ้องหย่า แล้วมันก็ต้องมีก๋านไต่สวน แล้วถ้าฮู้ว่าป้อจายเป๋นฝ่ายนอกใจ๋อะ เหตุผลอย่างเงี้ย มันก็จะมีคนนึ่งตี้ต้องเสีย เสียอะหยังนักอะ เพื่อแลกมากับสถานภาพโสดแหมกำนึ่งอะ แม่ญิงคนนั้นก็จะต้องกึ๊ดใจ๋เอาว่า ระยะเวลาตี้แต่งงานเนาะ กับป้อจายคนเนี้ย แล้วอยู่ตวยกั๋นมาด้วยความฮักแต๊ๆ เนี่ย แล้วมีลูกตวยกั๋นแหมเนาะ สมมุติเนาะ เคสมีลูกแหมเนี่ย แล้วอยู่ดีวันดีป้อจายแบบว่า ก้ายละ ใค่เอาใหม่อะ ปะอันใหม่ละอะเถอะ มันจะต้องมีก้าทำขวัญ ก้าเสียเวลา ก้าดูแลลูก ก้าหยังแหมนักมากมาย แต่ว่าเคสอย่างอี้นะ แม่ญิงเนี่ยจะได้เปรียบตรงตี้แม่ญิงทำงาน มีเงิน แล้วก็จ้วยกั๋นฮิกั๋นหา แต่หลายๆ ครั้งเนี่ย ตี้แม่ญิงไทยเสียเปรียบนะ เป๋นเพราะว่าแม่ญิงไทยมาอยู่เมืองนอกแล้วบ่ยอมเยียะก๋าน อยู่กิ๋นอาจจะบ่ต้องสบาย บ่ต้องหรูนัก เพราะว่าค่าเงินมันต่างกั๋นเนาะ แล้วแม่ญิงไทยเฮาเนี่ย กิ๋นเนี่ย จ้างกิ๋น จ้างซื้อ จ้างใจ๊ บ่ใจ้แบบว่า ถ้าคนตี้บ่เยียะก๋านเนี่ย เป๋นแม่บ้านอย่างเดียวเนี่ย ก็คือจะบ่ใจ๊เงินแบบสุรุ่ยสุร่าย ฟุ่มเฟือยไง ถ้าบ่ได้เจอคนแบบรวยมิลเลียแนร์แต๊ๆ อะ เพราะฉะนั้นก๋านตี้ตั๋วเก่าอะอยู่บ้านคนอื่นเนาะ อยู่บ้านผัวแล้วบ่ได้เยียะก๋านเนี่ย ทุกคนแหละเธอ มันตึงมีน็อกๆๆๆ ในใจ๋หั้นนะว่าแบบเฮาเนี่ยคือเบี้ยล่าง คือนางทาส คือคนตี้ต้องยอม ต้องสมยอม เปิ้นต้องดี ต้องเอาใจ๋ ต้องพะเน้าพะนอ อยากหื้อเขาถูกใจ๋ เพราะว่าตั๋วเก่าบ่เยียะก๋านอะ ตั๋วเก่าใจ๊สตางค์เปิ้นอะ ตั๋วเก่าใจ๊สตางค์คนอื่นตี้เปิ้นหามา ถึงแม้ว่าคนอื่นนั้นน่ะมันจะเป๋นผัวก็จ้างเต๊อะเถอะ แต่มันก็คือคนอื่นน่ะ เปิ้นไปฮิหาได้สตางค์มา แล้วเวลามันมีเรื่องระหองระแหงกั๋น มีเรื่องนอกใจ๋กั๋นเยียะ ป้อจายอะมันจะบ่หันคุณค่าของแม่ญิงประเภทตี้บ่เยียะก๋าน ต๋อนฮักกั๋นอยู่นั้นน่ะเป๋นควีนจ๊าดดีอะเธอ ยกย่องหื้อเป๋นควีน ยกย่องหื้อเป๋นซินเดอเรลล่า ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมหื้อ ปาไปกิ๋นร้านอาหารหรูๆ หื้อกิ๋นหรูอยู่แพงอยู่ดีก่ะ แต่ถ้าคนเฮาน่ะมันเปลี่ยนใจ๋นะ มันเปลี่ยนปุ๊บไอ้นะ มันเปลี่ยนเหมือนปิดสวิตช์เลยนะเธอ บ่ฮักคือบ่ฮักเนี่ย มันอย่างเงี้ย อย่างเคสเนี่ย ตั๋วอย่างเนี่ย มาบอกหน้าสื่ออะว่า เธอ เฮามีเรื่องจะอู้กั๋น ฉันขอหย่า จะใดก็ตึงจะหย่าอะ เอาเป๋นเอาต๋าย ตึงจะหย่าหื้อได้ ใค่ได้อันใหม่อะ มัน คนฝรั่งนี่มันเมาอะหยัง มันเมาอี้แต๊ๆ นะ แล้วมันบ่ได้กึ๊ดเถิงว่า โอ้ มีความสัมพันธ์อยู่กั๋นมาเมิน มีคุณค่าทางจิตใจ๋ มันบ่มีนะเธอ เพราะฉะนั้นเธอบ่ดีชะล่าใจ๋นะ เธอมาอยู่เมืองนอกนี่นะ เธอจะอยู่ในสถานะอะหยังก็จ้างเต๊อะเธอ เขาจะฮักกั๋นดีอย่างใดก็จ้างเต๊อะ ถ้าเธอบ่ง่อย เธอบ่ป่วย เธอมีสมอง มีความสามารถ เธอต้องฝึกภาษา เธอต้องออกไปเซาะเยียะก๋าน ถ้าภาษาบ่ได้ก็ไปเยียะก๋านร้านอาหารไทย ต้องทำทุกอย่างหื้อตั๋วเก่าเนี่ยเป๋นคน เป๋นแม่ญิงตี้มีทั้งบุญแล้วก็มีทั้งคุณค่า เอากู้อย่าง เยียะกู้อย่าง หื้อมันได้กู้อย่างเถอะ จะไปหื้อมันพอมีเหตุก๋ารณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นในชีวิตแล้วก็บ่ฮู้เยียะอย่างใดอะ หันหน้าไปตางใดก็บ่ได้ ไปไหนก็บ่ได้อะ ฉันนะ ต๋อนฉันมาใหม่ๆ นะ ป้อบ้านนะบ่หื้อออกไปไหน เพราะว่ามันมีหิมะเนาะ แล้วก็ฉันจะไปหัด ไปส่งฉันหัดขึ้นรถอัน รถเมล์เธอ รถเมล์มันก็คันใหญ่ จากป้ายนี้ไปป้ายนี้นะ จ๋นฉันจ้างนะ พอฉันจ้างเสร็จเนาะ ฉันก่ำลังจะไปคนเดียวเนาะ ซ้ำมามีคนฆ่ากั๋นต๋ายในรถเมล์หั้น เลยบ่หื้อฉันไปสักกำ เปลี่ยนใจ๋เหีย ซื้อรถถีบไฟฟ้าหื้อฉัน บ่าเดี่ยวนี้นะ ฉันจะบอกหื้อ ฉันขี่รถถีบไฟฟ้าไปหั้นไปนี่ ไปสมัครสอบคนเดียว ไปสมัครสอบอันใบขับขี่ ปั่นรถถีบไปเยียะก๋านคนเดียว ปั่นรถถีบไปห้างคนเดียว ปั่นรถถีบไปซื้อครัวคนเดียว ฉันจะบอกเธอฮู้ เอ้ย อู้ละกั๊ดอก กั๊ดอกนี่คือดีใจ๋ มันม่วนเธอ มันได้ออกไปนอกบ้านนะ มันเหมือนแบบ สมมุติว่าต๋อนแรกๆ เฮามาอยู่ใหม่ แล้วเฮาแบบ เหมือนถูกกักบริเวณเนี่ยเนาะ แล้วเฮาก็บ่มีเครื่องมืออะ บ่มีตี๋น บ่มีมืออะ บ่มี transportation อะ บ่มีรถ บ่มีหยัง ไปไหนบ่ได้อะ แล้วบ่าเดี่ยวนี้มันมีรถถีบอะเธอ ไปหั้น แล้วรถถีบไฟฟ้านี่มันก็ดีแหนะ มันปั่นโวย มันมีเกียร์ไง ไปหั้นไปนี่คนเดียว แล้วแถมบ่ปอได้เยียะก๋านคนเดียวแหมอะ ออกไปเยียะก๋านเนาะ นั่งปิ๊กมาเถิงก็มาจดว่า วันนี้เยียะก๋านได้กี่ชั่วโมง จะได้สตางค์กี่บาท สตางค์ของเฮานั้น ถ้ารอต๋อนตี้ต้องเอาไปใส่ในเสียภาษีบุคคลธรรมดา ถ้ารอวันนั้นว่าเยียะคนเดียว ใค่เยียะหื้อจ้าง แล้วใค่ฮู้ว่าเปิ้นหักสตางค์เฮาอะ มันเหลือเต้าใด แล้วฉันจะได้ฮู้ว่า อ๋อ ฉันอิดอยู่ตี้ร้านนี้เนาะ แล้วฉันมีรายได้เต้าอี้ ฉันถูกหักไปเต้าอี้ มันปอใจ๊ก่อ ถ้าว่ารายได้มันน้อย มันบ่ปอใจ๊ ฉันก็จะได้ขยับขยายไปหาตี้เยียะก๋านใหม่ หรือว่าหาตี้เยียะก๋านเพิ่ม เนี่ย ชีวิตมันก็ม่วนเธอ มันม่วน มันได้ออกไปเจอคนอื่น มันได้อู้กับคนหลายคน มันได้เพิ่มพูนความฮู้ สมองอ่องออมันใหญ่ขึ้นมา มันม่วน มันดี <laughs> ฉันตึงว่าดีเธอ จะไปอยู่บ้านบ่ดาย <laughs> ไปเซาะเยียะก๋าน